หัวหน้ามึงพูดอะ ห้อยเกาพูดอะ
มาถึงต้นแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ หลังนี้20เท่าไหร่ก็25
25.8ครับรังนี้
ข้างล่างก็มีครับ
รอบแรกครับ รอบนี้จะได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับ
สวัสดีครับ เหมือนเดิมคือเก่าทีมงานต้มน้ำตาลสารคามครับโอ้โหผ่านพึ่งระยองครับ ผ่านพึ่งระยองมา อีกแล้วครับผม แล้วก็เดอะแหลมครับ ตำนาน 25.8 กิโลครับหลังนี้ครับ
หวานเจี๊ยบครับวันนี้จะได้เท่าไหร่ครับตอนไว้15วันครับผม
15 มือพอดี
เจอกันข้างบนครับ
25.8 กิโลครับฮังนี่ สถิติของปีนี่เลยฮังนี่ มาเมื่อนั้นฝนตก คิดว่าน้ำหนาที่ล้ามค้อนบักยางหักเลยล่ะ สุดหั่งมับเลย คิดว่าที่ผูกเอาครับผูกไว้ ทีมงานเขากะ หมอลำหมอยังกะ ตั้งห้านตั้งเวทีก่อน
เนาะ
หมอลำแหลมก็ได้
ผมเมื่อยแล้วพูดไอ้ต่อค่อยเล่นเลย
เฮ้ยต่อให้สุดมับเลย
อะไร โอเคครับโอเคครับ
ที่ขึ้นน้ำพร้อมเนี่ย
โอเค
ท่ายงามๆไปเลยแหลม
เรียกว่าให้ จังหวะแทกให้ โถมันหลาย
เดอะแหลมทำลายสถิติไว้ 25.8 กิโล ดูวันนี้ครับว่า
นี่จะได้เท่าไหร่ครับ ทำลายสถิติเก่าไหม
นาที15อัพอยู่หรอกครั้งนี้ เพราะว่าผึ่งมันโตผึ่งมันหลายเนาะเนาะ โตผึ่งหลาย โอ้เหลียวไปเห็นนะครับค้างาไหม อ่ะ ทีมงานหมอลำกะพร้อมแล้วครับแหลมน้อยเพชรบ้านเช่าครับขึ้นไปแล้วครับตามด้วย
มันพึ่งระยอง
ผ่านพึ่งระยองครับ
อุ้ยขวัญไง
ผ่านผึ่งจากระยอง คนระยองฮิ
ฟาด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 ฮิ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 
<laughs> คนระยองฮิคนระยองกับคนค้อนขึ้นไปแล้วครับผม <laughs> คนค้อนคนค้อนนี่ คนค้อน
บอนงานแห่งใจเย็นดิ
โทษ ทั้งในตำนาน
เขาว่ามันแมนเหมือดไหม
แม่นคือดีใจว่าค่ะคือ30พุ่นน่ะ
มันขึ้นมาหอดเพียหอดเสาเพีย
นี่ทำไมปลาดอกแล้วหัวน้ำอยู่ใส่ ถามหาหัวน้ำเลย ดอกดูต้น
กล้องสิสั่นๆนิดนึง มัน บ่มีหม้องเหน็บ
อู้ดอกแต่ว่าไอ้สายติงเลย
เนี่ย ให้ไปถือซอยบ่
หักไปงานเนี่ย หักแล้ว
ตัวดึงถุงขึ้นมาอีกจังบ่ ถุงบ่หุ้มนะฟังเออ จับถุงน้ำมาเลย สูสี สูสีออกแดงเลือดหนาจุดตัวนี่
ที่ไทย โอ้ เรื่องอะ
ใช้ติ่งดิ่งเลย
ไปไหนวะ
ใช่ป่ะ
เดี๋ยว
ใช้ท่าเก้าเหรอใช่ป่ะ
จุกไข่หำอ่ะ
ตีไข่หำ
หมุนน้ำมันจอดหังก็ไม่ได้ เอาวะ
บ่ ไม่เลย เอาตะก้อน
ไม่เหมือนเลยเดี๋ยวหยอดหังนี่ ไม่ต้องตัดออกเลยนะหังเนี่ย
ตัดเลยตัดหังคือ
อีกประมาณ10 มือครับเบิ้งเลยเดี๋ยวห้างเสียผม มันเป็นจังสิมันหยอดหังแล้วน้ำหวานน่ะ ลุกให้ทำบักยังหักเลย ยังนักมวยเตะไอ้หำกระจับ
จับหนีบไข่
โอ้
ไข่เลย ก็มีปวดเนี่ย
เนี่ยมีน้ำหวานเลยในหัง
บ่มีหม้องไว้ เลี้ยงฟังทางนี้นะ ไม่ ได้ดอก
ผู้หนักเด้ มีดได้ ปอก
เดี๋ยว มา แจ้งดีกว่าเนาะมันลง
มันกำลังหยอดใส่หังไงเนี่ยไอ้น้ำหวานน่ะ
จะเหมือนซ้ำนี่แหละเนาะ
เนี่ยลองเอามาเอาอีกเลย10 มือมาเอาเลยน้ำหวานเต็มอีกคือเราเนี่ย10 มือเท่านั้นแหละหังเราที่เรามันสิถอดแล้วเนี่ยมันสิหนีแล้วเนี่ยบ่ใส่แล้วใส่น้ำหวานแล้วเนี่ย เนี่ยบางนี้น้ำหวานทั้งนั้นเนี่ยไอ้เนี่ย มันก็น้ำหวานเลยเนี่ย สิร้อยมันสิไล่แล้วถอดบางนี้ออกมันสิใส่น้ำหวานได้10 มือ
ไม่ได้ครับห้างนี่ ได้หาบได้ค้อนบ่ ลงมาแล้วครับยางหายเลยทั้งล่าง ก็ยังหายอยู่คือเก่าอยู่ ถือไปหลายเมียครับผม ดอกสุดท้ายเขานี่
มองฟังล้ำ
มองเขามองฟังล้ำมับเลย หมอล้ำถือมองฟังล้ำแล้ว ลังในตำนานครับ 25.8 กิโลวันนี้ก็ น่าสิ10 อัพอยู่แม่นบ่แหลม10 อัพอยู่หรอกได้อยู่แล้วครับ10 กว่า เดี๋ยวจังไหนไปสร้างเบิ้งครับผม เอาปากว่าบ่หูดอกต้องไปสร้างเบิ้ง
แม่นละ
ทีมไม่หันละ เดี๋ยวสิมาเอาอีกอยู่
บัวมันทำมาแล้วมัน มันบ่ลงมาดอก
มาอีกแล้วครับ คนคอนอีกแล้วครับ
ให้เป็นแต่คนคอนแหละ อยากเป็น
<laughs>
อยากเป็นคนระยองนะแม่ ระยองที่
คนคอน คนคอนบ่ คนตาย คนใน
คอนนี่ นี่ไหมอ่ะ
เออ
ทำเบิ่งแล้ว
ไปสั่ง เมื่อยแล้วมื้อนี้
อันเนี่ย
โอ้ พวกนี้กับหัวก็มาเตาเปลือกมึงน่ะ
พี่บ่ แม่นบ่
แม่นครับ
นั่นเองแก้วมึงเนี่ย ฉันเนี่ย
ต้นกระนวน แม่นบ่
แก้วผู้ใด
เอาเลย เอาแก้วใดก็ได้ ต้นกระนวน
แม่นครับ
ต้นกระนวน
มันได้ผมเมื่อย
2.5 2.6 ครับ
อีซันเดย์
2.6 บวก 6.5 2.6 บวก 6.5
เก้ากว่า
เก้า โอ้โห ห้าง 25 โล เฮาได้เก้า ถือว่าคักอยู่
ครั้งเมื่อกี้เด้ ในเท่าไหร่ ประมาณ 7 กว่าวะ มันดงมันน้อยอ่ะ
เดี๋ยว